เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่ครับที่ผมไปทำเมื่อกี้ไหนลองสายมันดูแล้วเพลินดังยังไง เอาละครับ รัศมีการได้ยินนะครับประมาณ1 กิโล <laughs> เอาเพลิน นี่ครับเจ้าของงัวเลี้ยงงัวเยอะด้วย งัวชื่ออะไรมีชื่อไหมเฟิร์น
ชื่อบานเจ้า
ฮะ
ชื่อบาน
ชื่อบาง
บาน
บาน อ๋อมีชื่อด้วยครับเอาเดี๋ยวใส่หัวหน่อยลูก ต้องแกง นี่ครับเวลามัน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับ วันนี้เรามาดูลุงเขาทำอะไรกันเรามาหาคำตอบกันนะครับดูเขาเจาะไม้นะครับ สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อนายแก้ว
นายแก้ว
หรือว่าลุงแก้ว
ลุงแก้วนะครับ แล้วลุงเจาะไม้นี่เจาะไปทำอะไรครับ
เอาไปทำอันแบบว่าเขาว่าคนเหนือเขาว่าหอก
หอก
ใส่วัว
หอกใส่วัว
แขน
กระรอกอีกเนาะ
ลอก
รอกหรือกระรอก
ลอกงัวไปกระรอกเลยลอกกระรอกมันต้องเป็นสัตว์อ่ะ
อ๋อกระรอกเป็นสัตว์
อันนี้ลอกเอาใส่วัว
กระดิ่ง
หอกกระดิ่ง
กระดิ่งอ๋อผมนึกว่ากินได้ <laughs> กระรอกก็กินได้กะ
อันนี้ไม่กระรอกมันกินไม่ได้
อ๋ออันนี้ลุงเอาไม้อะไรทำครับ
ไม้สัก
ไม้สัก
เอาไว้แขวนคอวัว
อ๋อ
ให้ฟังเสียงมันอันมันไปไกลมันก็ได้ยิน อันเนี้ยกระดิ่งวัวเนี่ย
อ๋อ
กระรอกเนี้ย
แล้วอันที่เสร็จแล้วมีไหมครับผม
มี
อ๋อมีเดี๋ยวต้องลากงัวมาดูมั้ง
นะว่าแขวนมันอ่ะ
อ๋อ
แขวนตรงวัวก็มี
อ๋อนี่ต้องทำคนเดียวหมดไม่ได้ซื้อเลยเนาะ
ไม่ได้ซื้อ
กระรอก
หรือกระดิ่งวัวนั่นนะ
กระดิ่งงัว แบบเขาเจาะให้มันเป็นโพรงลงไปลึกไหมครับ
เจาะเป็นโพรงลึกไป แต่ตรงนี้เจาะเสร็จแล้วก็ ผ่าตรงนี้
ผ่า
ผ่าตรงนี้แล้วก็มีจีรูตรงนี้
จีรูเขาว่าเจาะกับลุงไม่ใช่จี
เจาะ
เจาะคือจีเนาะ
จีคือเจาะเจาะกับจีคือจีแหละ
หมายความว่าเหมือนกันเนาะทั้งเจาะทั้งจีเนี่ย
ภาษาเหนือภาษากลาง
อ๋อเจาะทั้งจีจีฮูอีกเนาะ
จีฮูคนเหนือก็จีฮูมันใส่เชือกเลย
ใส่เชือก
แล้วก็มีเจาะเป็นกิม มีกิมแล้วก็มี อันนั้นนะค้อนมันมันจะต่อยสองข้างนี้
อ๋อจะต่อยสองข้างอ๋อมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
ข้างนอก
อ๋อมันอยู่ข้างนอกไอ้เดือยมันอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกมันจะพัดอย่างนี้
อ๋อ อ๋อมันจะฟัด ฟัดนี่หมายถึงอะไรหมายถึงว่ามัน
ตีกัน
อ๋อ
ตี
ได้คำศัพท์แปลกๆเลยครับ
ตีอย่างนี้
อ๋อตีแล้วมันดังยังไงครับ
ดังก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กไงนะ
อ๋อดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก แล้วมันนึกว่าดังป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 ังนี่ไม่ใช่อ่ะ
อย่างนั้นมันก็เป็นเหล็กอ่ะ
อ๋อ
เป็นเหล็ก อันนั้นก็เขากระดิ่งงัวนะเล็กที่มงมงมังมังนั่นน่ะ
อ๋อแล้วสรุปมันดังยังไงกันแน่ครับ
ดังก๊กก๊กกันน่ะ
ดังกุ๊กกุ๊ก
ก๊กก๊กก๊กแก๊กแก๊กนะกะ
กุ๊กกุ๊กกักกัก
แก่นเล็กๆก็ดังแก๊กแก๊กก๊กก๊กนะกะ
อ๋อ
แก่นใหญ่ก็ดังอีกดังขึ้นไปอีก
อ๋อก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนั่นนะอ๋อ
เป็นอย่างนั้น กำลังเจาะ
ลักษณะนี้นะครับไม้สักยาวประมาณ12 เซนนะครับ12 เซนแล้วแกจะเจาะรูสองข้าง
นี่ไว้ที่เชือก
เจาะรูสองข้าง แล้วก็แกจะใส่เดือยนะครับใส่เดือยอยู่ข้างๆสองข้างใส่เดือยสองข้าง
ติดตรง ข้างนี้
แล้วเวลางวมเดินสั่นก้องกั้งเสียงดังตอกแตกตอกแตกมันจะตีนะครับ
นั่น มัน แป๊กแป๊ก
แต่รูนี้ก็ต้องเจาะลึกนะครับ
เจาะลึกๆประมาณ7 เซน
7 เซนประมาณ7 เซนเจาะเข้าไป
7 เซน
ให้มันกลวงนี่เครื่องใช้เครื่องมือโบราณนะครับ
โบราณ
ไม่ต้องใช้โรเตอร์นี่ใช้เครื่องมือโบราณอันนี้ก็สิ่วนะครับ สิ่วจะเป็นสิ่วลักษณะสิ่วโค้งนะครับสิ่วโค้ง ครับวิถีชาวบ้านและนี่ก็ค้อนนะครับค้อนวิเศษ
เป็นไม่ดู
เป็นไม้ดูนะครับค้อนวิเศษโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่เขาทำเสร็จแล้วครับที่เขาแขวนในงัวเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกัน
ไปหาย
ไปเลยครับลุงแก้วผมเข้าไปได้ไหม
เพราะไปหายเพื่อนวะ
เข้าไปหาเพื่อนไม่ได้แหละ
ฮะเพื่อนมันอยู่กับงัวฮะ
โอเคครับลุงนั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปดูกระดิ่งงัวก่อนครับบ๊ายบายครับลุงบ๊ายบาย เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่ครับที่ผมไปทำเมื่อกี้ไหนลองสายมันดูแล้วเพลินดังยังไง เอาละครับ รัศมีการได้ยินนะครับประมาณ1 กิโล <laughs> เอาเพลิน นี่ครับเจ้าของงัวเลี้ยงงัวเยอะด้วย งัวชื่ออะไรมีชื่อไหมเฟิร์น
ชื่อบานเจ้า
ฮะ
ชื่อบาน
ชื่อบาง
บาน
บาน อ๋อมีชื่อด้วยครับเอาเดี๋ยวใส่หัวหน่อยลูก ต้องแกง นี่ครับเวลามันจะหลงไปในป่าในห้วยก็ได้ยินนะครับ โอเคครับพามาเห็นแล้วครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย